ออกกันมาแล้วค่ะ
เราจะไปไหนคะบอกเพื่อนๆสิ
ปู
เราก็จะไปขุดปูค่ะ
จะไปฝึกปูค่ะ
ขุดปูเหรอ
ได้ค่ะ
น่าจะอยู่หลุมนี้
น่าจะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ เจอยัง
เดี๋ยวยัง
ไหน
ดูดิ ไง
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเอากัดมาขุดปู
อึ๊บ
จะได้ปูไหมเนี่ย
อึ๊บ ปูอยู่หมองนึงขุดอยู่หมองนึง
มันไปกระจีไหม
ตัวน้อยๆจะกระจี เอ้ากลับเข้าไปบ้านแล้ว ออกมาสิ
ออกมาสิ
อ้าวบอกจะปูดิจะปูออกมา
ออกมาสิมันจะไปไหนมันมี
จะปูออกมาแล้ว
แกปูออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เอ้ากลับเข้าไปเหมือนเดิม ตัวน้อยหนึ่ง
โอเค
นี่ไงได้แล้ว
ได้แล้วหนึ่งตัว
อ้าว
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
เอาเทใส่ถัง เอาเทใส่ถัง หล่นแล้วเหรอ
ว้า
โอเค
เหลืออีกไม้หนึ่ง
ทีนี้เราไปตามหาใคร
ตามหาใครตามหาแม่ปูเหรอคะ
ใช่
อ๋อดูรู
แล้วก็ยายปูด้วยสิได้ไหม
ยายปูด้วยเหรอ
ยายปูตาม
นี่มันจำศีลอยู่
อุ้ย
จำสิ
อ่า พวกเก็บผัก ตะดัน
ว้าว ได้พี่อะไรอ่ะ
อ่า
ฮะ
พี่พี่อะไร
อ่ะก็ ดู มันมีมีตาไหม
No
มีตาไหม
โน
เอ้ยมีดินี่ไง
มี มีกล้ามกี่ข้าง
นี่
อ่ะก็มันมีตากี่ข้างคะดูสิไหนตามันอยู่ตรงไหน
นี่ไง
อ๋อ
เฮ้ยมันชูแขนใส่ออกัสอ่ะ
มันชูแขนใส่ออกัสอยากเล่นกับออกัสหรือเปล่า
ดูดิเงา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 
ฮะ
เงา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 
จุ๊บจุ๊บ มาแล้วตุดุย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 
เดี๋ยวมันออกมานะ
อ่าใส่ถัง
ใช่
ก็ไม่ยอมถือถัง ตรึงกี่ตัวแล้วคะ นับสิกี่ตัว
มีกี่ตัว
แล้วปูมัน ปูมันอยู่ไห
กัดสงสัยเราได้กินทอดปูแน่เลย เป็นไงบ้างคะหญิง เจอไหม
ให้มันออกไม่ได้
เจอไหมคะ ให้มันออกไม่ได้เพราะหนู
หนูถมมันไง
ขุดหรือว่าหนูถม
หนูถมมันไง
เป็นไงคะหญิง
หนูเอาดินกบรูมาแล้วไงลูก
โอ้ช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยหน่อยได้ค่ะ นี่ไง มาแล้ว
มาแล้ว
เย้
แม่ แม่ปู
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 ยูยู
สีอะไร
สีม่วง
ทำไมมันสีมันมันสีดังๆอ่ะ
สีม่วง
โอ้โห โอ้โห แม่เก่งจังเลยครับ อืมแม่เหมียวเก่งจังเลย
นี่ไง
อุ้ย
ออกมาแล้ว
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
นี่ไงเห็นยัง
มันเก็ตเก็ตสีไหมอ่ะ
น่าจักรจีไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่เอา มาแล้ว
มันดิ้นมาแล้ว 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 นี่ไง
อ้าว
มาดู
ได้มาแล้ว
กวาง
ว้าว
ว้ายตัวใหญ่ปะ เราได้ปูกี่ตัวคะ
ได้ปูกี่ตัว
ตัวดูสิ โอ้โห หลายตัวเลย จะกินหมดไหมคะเนี่ย
กิน
กินหมดเหรอคะ
ไม่กิน
ไม่กิน จะเอาปูไปไหนนะคะ ก็จะเอาปูไปไหน
ไม่ไป
อ้าว เราเพิ่งขุดมา เราจะปล่อยแล้วเหรอ
กดไลค์แชร์กด subscribe ให้เอากดด้วยค่ะ